กินตำมะกล้วยมะเกยคือตำฮอต
ตำ ต้นกล้วย
ต้นกล้วยตำเต
กินมัดป่ากินคือกันแซ่บคือกันแห้งมาก
นี่ค่ะ แกะก่อนค่ะแกะแกะแกะ
จะเบิ่งพี่
แกะก่อนค่ะแกะแบบนี้ค่ะแกะเอาแต่ แมงอ่อนๆมันค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็เท่าแล้ว50กว่าแล้วบ่มีเห็ดแข้วแล้ว
โอ้
เอวก็บ่ดีแล้วแข้วก็บ่ดี
แต่ฉันว่าความจริงแล้วนะมันมีแค่ไปแล้วนะ เพียงอะไรนึ่งนะ
นี่ค่ะวิธีสิตำนะคะนี่
ไอโทรมากก็ย่าเทาะบ่ได้รับไผดอกเด้อบ่ได้ถือโทรศัพท์
ตัดต้นกล้วยเป็นลำเลยค่ะพี่น้องบอกเนี่ย กล้วยเห็ดกระทง
ว่าจะสิพากันจ้อยบ่กินกล้วยก็เป็นลำบ่
แขวแต่เท่าเด้อเอวยังอ่อน
กินกล้วยก็เป็นต้นบ่
กินกล้วยเป็นต้น
กินกล้วยเป็นต้นเบิ่งพุ่นไผกุสุมาน
เออนั่นจะพากันจ้อยดิ
นี่ค่ะล้างค่ะล้างก่อนล้างแล้วก็บีบเอาน้ำมันออกเนาะนางเนาะ
สันมันหน้ามันสิเต็มครกบ่เพิดสดเด้
เออ
สดบ่หวาดบ่ไหวอ้าวตี
แล้วก็เอากาบตัวอ่อนๆนะคะบ่แม่นว่าเอาตำกาบแก่เด้อถ้ากาบแก่มันจะเป็นเส้นค่ะ
นี่เด้ ถอดเสื้อผ้ามาแล้วก็งามได้แบบนี้
ข้าวอุ้งลวกอยู่เนาะ
<laughs> บ่เอ้ย เดี๋ยวเอาจิ้มทบีบินเนาะ
อันจุกอ่ะ เดี๋ยวมาส้มกันค่ะตำกาบกล้วยกินใส่ข้าวค่ะมันนี้เมนูง่าย
อาหารบ้านๆ
ๆอาหารบ้านๆค่ะ
แต่อร่อย
อืม
โอเคพี่เราเป็นถุงใหญ่เลยโน่น
เสร็จแล้ว
จริง
แน่
แล้วเขาก็ไม่อยาก
ใส่พริกแห้งค่ะจังแซ่บ
ถ้าว่าเรียนอย่าไปเรียนนะลูก
มีสูตรนะคะ
เบิ่งมักพริกคุณนะ
เสียเงินหมู่อีกเราไปหาเฮ็ดบ้านเฮานี่
คุณ
โอ้ผลึก
ล่ะอย่าเพิ่งไปเรียนนะว่า
ใส่หมด
ซอนหมักเพชรใส่เป็นกำรส
เออ เอาปัญหาปัญหาค่าเรียนเขาหัน
กินหน้าหนาวนี่เผ็ดๆเหงื่อมันจะออก
เขาก็ไม่อยากจ้างคนเข้าไปเนาะ
จะไปไต้หวันนี่บอกมันง่ายๆแน่นี่ลูกบอกแล้วจังเว้าเรื่องไปไต้หวันนี่บอก
พ่อบอกพี่ เนาะ
ไต้หวันกันนี่เด้มีรถเมียมันเอาไปดิ
ใส่สัก
นี่เด้
เงินมันถูกใช่ไหม
เงินมันก็ถูกสำประเทศไทยคือกัน
ไม่ได้
บ่มีโอมีหยังก็ห้อมตายไม่กลวยแต่งไปก็
นี่กับใบมะขาม
มันว่าบ่มีโอเลย
เออจิ้มพ่อค่ะมักพริกนี้
ภาษาเขาไปดิ
30,000กว่าเงินเดือน 85,000
โอ้สตาร์ จบจนเช้า
แฮงบ่มีงานบ่มีงาน
ตำหมักเพชรกันค่ะพี่น้องตำเพชร
ดีแล้วผักบุ้งบ่ต่อกันนะ
เออข่อยก็ดีนะบ่เรียนกับเศร้า
หัวจบอ่อน
ต้องเอาลอเดอร์ไปแดเท่า
บีบไว้บีบเลย บีบบานนี่เลย
มาละมาจ้วงแม่เท่าอี
นี่ค่ะ
บีบ
บีบเอาใส่ บีบค่ะบีบน้ำก่อน เดี๋ยวมันจะตำเต็มครกค่ะ มีสูตรคือกันค่ะ หม่ำพื้นเลยเดี๋ยวจักเลย นางเดมาคามเฮา
โอ้ยอ่ะเราก็ต้องมาแข่งกันอย่างละ
ใส่จังน้อยมันจังแซ่บเนาะ หักดงมาดงมาบ่อยไม่ปื้อได ดงมาบ่อยไม่ปื้อ
ห้องมันเอาลงหรือว่าเปล่าเราจะแข่งมาอยู่ลง
มาคามเฮานะ ตำกับกล้วยค่ะ
เจ้าก็ไปใส่
แซ่บแซ่บแซ่บตรงนี้
ดงมาควันไปแล้วดงอะไร ไอ้พังอะไรก็ไม่ค่อยเอิดแล้วไม่ค่อยเอิด
กับกล้วยอ่อน
เราบุคายคอเลย
ดง
ต้องมากอกหนึ่งได้
อืม
เอาจะเอามาเอาอยู่ไหมเสียบสมัคร
นี่เลยเสียบไปนี่
ไอ้ลูกมาจ่อเด้
จะเอาแต่
กระทินจะมา เออไปนะ โตดอที่น้ำชมพู่สิ
ลม
แซ่บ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 ฟังเสียงเอาเด้อ
แล้วก็เป็นบุญมัดเนาะบัตรบุญคิดเลย
เบียร์เลยนะ
เออบินเลยกินได้กินเลย
พอดีอาจจะสะใจ ใส่มะขาม
เออจับใส่ไฟเด้
แกงหน่อไม้เนาะหลายคนเนาะ ไปหาแหนงน้อยๆมาแกะแล้ว
นี่เรามาค่อยระยะนี้อย่าเพิ่งกินเถอะเรามาดูเอาของหนึ่งกินตะแกรงละไม้ยำเรามายำใดเรามาโลดละไม้กินซุ่งเรา
นกขี้
บัดมาสตาร์ทมือ
ตีนก็ได้นะถนัดตีนกับตีน
ตีนมันบดค่อยติดเลย
ฮะ
มันเคยสตาร์ทมือแล้วมันนั้นมันก็อยากแข็ง
ตัวเอ็มเลยบน
ตำเอมะฮุ่งผสมกับกล้วย สูตรพิเศษ
พริกสดเอามา
ใส่มะกอกพร้อมค่ะ
มะขามพร้อมมะกอกพร้อม ข้อยกำลังขึ้นอยู่โอ้ยส่วนมาดามกินตับตะไคร้ว่าซั่น
จะบานหน่วยเนาะ ต้องใส่อย่างอื่นมาเครือก็ไม่ใช่
มันคือบ่ต้องใส่บ่จริงถ้าเขาใส่นี่ล่ะ
เนาะเราต้องใส่มันคือเครือเนาะ มันบ่แม่น
บ่ใส่แล้วใส่กับกล้วยจ้ะ
ป้อนซ้ำนี่นะ
มันเป็นน้ำล่ะ
สรสหนัก
เออไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวไปรูดบัตรมาแล้วให้ร้ายค่ะเต็มถุง
โอ้ยผลึกค่ะ รักษาผมไผผมมันเด้อ
มันบ่ล้นหลาแห่งดก ก็ไปให้มันล้นนี่ประเด็กนัว
ตามด้วย
นุ่ยนี่
ตามด้วยปลาร้าค่ะปลาร้าตวง
ใส่น้อย
ปลาร้าขวดก่อน
เขาก็ใส่ตรงนี้
นี่
ใส่แม่บุญลำจังน้อย
อ่านค่ะ
ใส่ประเด็กตวงน้อยๆบัดนี้
ปลาเด็กตวงค่ะบัดนี้
อย่าเปิดอย่าสลบให้คุณไปอย่าเปิดนะพี่เอาไป
สูตรเคาะค่ะเคาะซ่อนก่อน
ตอนนี้มันติด
นี่ค่ะปลาเด็กตวงค่ะ นัว
นวลนะฟองยังนุ่ยเลยนี่
กละละต้มเยอะ
ดิบสิ เอาน้อยๆนี่นะ
เอาน้อยๆ
ใส่หลายเออ
นี่อุ้ยกิน
พอ
เสาเป็นไข่
เสาเขาเป็นวัด
เออ <laughs> ว่าเป็นวัดหูดัง ตันก็คือได้ยินกินเป็นประเด็กอยู่เนาะ
น้ำตาลอะไรจบไหมฮะ
เจาะจะน้อย
น้ำตาล พอนัวนักใส่นักใส่น้อยๆเดี๋ยวนี้ใส่
หอมขนาด
เลยจอกห้องอันนี้จอกมันเป็นประเด็ก จอกมันรับไม่ได้ <laughs> มอนจะ
เป็นแม่นมากระทินแล้ว
นี่เลยข้างหลัง พูด เป็นทูเซ่
ยามฮ้อนแล้วมีหม่องซนเจ้ามีต้นไม้
เออ
ข่อยยังแดดอยู่ ยังบ่ได้จากต้นเลยได้ไปสังตายแล้วหมักอะไรก็ได้ ไฟอีหยังมาส่งผู้ก็ตาย จ้า ปกติว่าน้ำเข้มบ่ได้ยังวะแต่มะม่วงค่ะได้อยู่แต่ปลายมันอยากแดงปลายมันเป็นหยังเพี้ยไผ่ไหม้บ่ มะม่วงค่ะกับปลายแดงเด้
แล้วอยู่นี่เราก็ เข้มเนาะ บ่เข้มตะกี้เคยก็ ได้ตัวนี้เข้มไหน
อีพ่องอีพ่องก็เข้ม
แต่ก็งามของเขาเนาะ
ซีมซีม เป็นได
ยามมะขามนี่เกิดเองหมดนี่ค่อยว่านมันเกิด
ปัสมะ
กินได้ไหมเนาะ
แม่ซีมก่อนเด้อ
บ่เผ็ดซำล่ะ
จิ้มกับ
แดงซื่อๆบ่
บ่เผ็ดละ
ของมัน หรือว่าเฮาหดน้ำหน่อยบ่มันละตายบ่
อันเงียมประเดะอันนัวก็เลยอันไปเฮิรนเลยอันนัวประเดะเนาะนัวขนาด
ว่าละ
นัว
พ่อบ่
นัวอีหลี
ซื้อรสนัวปลาแดก
ก็ใส่หน่อยเดียวนัวปลาแดกมันเนาะ
อีหลีซีมบ่หัน
มันนัวผงชูรสหรือมันนัวปลาแดก
นัวประแดก
บ่คันหมูบ่อยู่นี่ใส่อีกสุด
เออเจอมันบ่เผ็ดเลย
หมูอยู่แล้วก็เลยใส่น้อยๆคันหมูบ่อยู่ค่อยใส่อีกนั่นนี่
ใส่ปลาแดกน้อย มันนัวชูรสนำแล้วใส่ปลาแดกอีกหน่อย
ใส่นี่เนาะบ่ต้องใส่ปลาแดกนัวเนาะ
ตามมักเผ็ดใส่อีกอ่ะมันคือบ่เผ็ด
โอ้ยพอแล้ว
มันคือบ่เผ็ด
แซ่บแล้วเด้
กลับกล้วยดูดมันเนาะ
เออ
พอละที่กินไปเรื่อยอย่าว่าบ่เผ็ดละ
ปกติในปีรุ่นในเสียฮอลขนาดใดในแบบซื่อ
ยันน้ำกับกล้วยออกละ
เนาะ
เออ
แซ่บขนาด
พอละอย่ากินเผ็ดหลายๆนี่ละกินบ่ได้หลาย
นัวนัวนัวอ่ะพอ สูตรค่ะต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะ
จุ่มนึงเดี๋ยว
ประจำอยู่นี่หั่น
โอ้ยเสียบ เมิดบวง
แม่ออกแม่ลูกไผ่คอย
นี่ค่ะ นี่
แล้วเราบ่ค่อยอันนั้นได้เราหมู่กินแล้วก็สินอนเราบ่ได้สนใจนำบ่ค่อยได้
ตำกาบกล้วยผสมมะฮุ่งค่ะ สูตรของไอ้ไทยกุสุมานไทยสู้ค่ะ กินใส่ข้าวด้วยนี่
ไปเอาก่อนละโทรศัพท์เหรอ
แซ่บ
เจ้าไปพี่แสดงเจ้ามึงพ่อบ่วงเลยแต่ว่ากินเพราะว่าคอยยานุ่ยในเอ็มส้มมีรักกันโว
นัวเนาะ
ถ้าของตลาดนัดจีนโชะเม็ดในเอ็มอัน
เออในนัวนัว
คอยยานุ่ย
นี่ค่ะมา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 
เจ้าเนี่ยเขา45 บาท
มามามาค่ะ
เจ้าบ่วงอะไรกันบุญเจ้าแรกนะ
เออนี่ค่ะ นัวขนาดเลยแซ่บแซ่บ